บอกว่าแบบนึง
เข้าใจว่า <laughs> นั่งไว้ทั้งรถตู้นี่นะ
เออ คือ เงียบๆเนาะ
เอาใช่กันเนาะ
ไอไอไอเฮาก็หิวแม่นบ่เราก็หิวแล้วอะไรก็ได้ที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะผมก็เลยแต่เขาก็ซื้อนั่นแหละเขารู้ว่าผมชอบขนมปาร์ตี้คองแคงปาร์ตี้อ่ะผมก็เอามาหย่ำหย่ำเขาก็พยายามหย่ำค่อยๆอยู่ เขาก็สิงตาหน่อยเบิ่งเขาเนาะ
ยังสีอยู่
เออมันจะ มันสิหนหวยเฮาบ่บายอย่างสินะ ก็เหลียวมาเบิ่งเฮาดิแบบตาขวางใส่เฮา
เสียงตา
อีหยัง อีหยัง รำคาญติวะเงี้ยจังไหนเขาก็คอยลดลง เขาก็อมก่อน คืออมก่อนคันมันคันเอาเขาไปแล้วยำเลยเนี่ยมันสิเสียงดังแม่นบ่ มันต้องเอาอมก่อนให้มันโดนน้ำลายแล้วให้มันนิ่มๆแล้วค่อยเคี้ยว
เปื่อย
เออเพื่อให้เขาบ่ต้องมาได้ยินเสียงสิแม่โอ้โหแบบ
คือเฮาอะอยู่กับเสียงดังมาเบิดเฮาก็ฮู้เนาะว่าแบบจริงๆเรานอนได้หมดแหละ เสียงเราไม่ได้ว่าแต่ว่า มันเวลามันได้ยินเสียงแบบสักสักเขาเรียกว่าอะไรแวบหนึ่งเข้ามาในหัว เสียงอะไรก็ได้หรือหรือบางทีเราเราเราแบบ
อืม
ละเมอขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยเออ เฮาก็สิแบบ มื่นตาขึ้นมาเพราะว่าเขาอยู่ทั้งรถตลอดเวลาเขาต้องมีสติเด้ต่อให้แอนนอนบนรถบางทีตองเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยแอนก็จะแบบลืมตาขึ้นมาเพราะว่า เราก็กลัวเนาะ เราก็กลัวที่จะแบบ มีอะไรอะไรเงี้ยเออบานี่อันพ่อใหญ่นี่มาหย่ำขนมขางหูข่อยเนาะกรอบ
แล้วทีนี้เขาก็เขาก็เหลือกตาใส่เราเขาเหลียกตาใส่ข่อยข่อยก็ลบมากข่อยก็
ยุ่งสิเลย <laughs>
ข่อยก็อมก่อนให้มันเสียงคอยลงคอยลงไอ้เขาก็หิวเข่าไหมข่อยหิวเข่าไหม เออ ข่อยด่าผัวข่อย
ผู้หญิงสิเข้าใจค่ะบางที่เขาก็บ่ได้อะแต่พอพอเรารู้สึกแบบนั้นเราก็สงสารเขาเด้แบบ พอพอมีความรู้สึกแบบอยู่กับเจ้าของแล้วจังซี่ก็สิรู้สึกแบบเลือดโตนเออมันจริงๆมันความผิดมันไม่อยู่ที่เขาอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเพราะอารมณ์เราบางทีมัน มันพูดยากอ่ะ กว่าเชื่อไหมว่ากว่าแอนจะอธิบายเรื่องอารมณ์ให้กับพี่บอยเข้าใจอ่ะเราก็ทะเลาะกันไปหลายรอบเหมือนกันนะคือบางทีอ่ะ
แรกๆคือไม่ได้เลยคือผมไม่รู้
ใช่แรกแรกแรกคือเขาจะไม่เขาจะไม่ยอมรับเลยเขาจะแล้วแล้วเราก็จะเป็นแบบเก็บเก็บเก็บ เก็บอารมณ์แล้วก็อดทน อดทนแบบแต่เขาก็บ่ได้ไปแบบ กสิมีบ้างที่ไปลงแบบครับอีตองอีจวงสิอยู่ทั้งรถสิ
อืม
คือซุ่มนี่ก็สิเจอตลอดแม้บางที่แบบงุดหงิดอิหยังมากเว้าเว้าเว้าแต่แต่การผู้หญิงอ่ะพอมันได้ระบายหรือมันได้พูดไปมันก็จะมันก็จะโล่งเลยพอ โล่งอะไรเงี้ยจะไม่มีอะไร
พ่ออวยพรในนัดนะครับสิไปทหารแล้ว โอ้ลูกลูกนัด แดนเซอร์ โชคดีเด้อล่ะ
ใช่แล้วแล้วหนูก็เลยแบบว่า ก็ก็ลุ้นอยู่ว่าแกจะเข้าใจไหมแต่ก็พยายามปรับ โอ้พี่บอยปรับปรับเยอะ
ปรับเยอะเลยเพราะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยงึดใครแล้วก็ คือไม่ค่อยชอบอะไรที่มันยากหรือที่มันแบบ
ไม่ค่อยงึดใคร
เข้าใจยากที่มันต้อง มันต้องใช้ความรู้สึกที่ หลายมิติอหย่างสิไหมเป็นคนที่เป็นแบบว่าเป็นคนที่ง่ายๆนะไม่ชอบอะไรที่มัน
ใช่ เชื่อ
มัน
ไม่แล้วเขาอยู่เขาอยู่คนเดียวมาตลอดเนาะเขาชอบเขาชอบกันแบบอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เข้าใจอ่ะ อืม จริงๆคือทุกคน
อืม
ผมเป็นคนที่แบบเป็นคนทำงานเนาะหาเงินทำงานทำงานทุกคนที่บ้านก็จะกสิ support นะเป็นคนแบบว่าคือไม่ได้ไปตามใจใครคือทุกคนทุกคนจะมา สิมา take care เฮาเหมือนเลย จะมารองรับให้เราได้ทำงาน
เออ
ซึ่งผมกับผมเป็นคนอยากเป็นคนง่ายๆเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ง่ายๆอ่ะเออเราพอมาอยู่พอมาอยู่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพอมาอยู่แรกๆผมก็ ผมก็บอกตรงๆแบบว่าคือเราก็ไม่เข้าใจอะเนาะเราก็เลยเหมือนเรารับไม่ได้
อันนี้ยังดี ดีกว่าเสียงมาแบบแวดแวด <laughs> แวดแวดก็มีบ้างแวบแวบ
ไม่ไม่ค่อยแวะหรอกจริงๆคือเขาจะเงียบแล้วก็ใช้สายตาแล้วเขาก็จะแบบว่าเออ จะพูดน้อยแต่หนัก
เออ
อืม
ตอนมีน้องหนูก็คิดอยู่นะหนูคิดอยู่ว่าแบบ หนูก็สังเกตอาการเนาะกับกับในกับเราในทุกๆเดือนว่าว่ามันจะเป็นยังไง
โอ้โหแบบเมื่อกี้แบบ
ระหว่างกับเมน
ประจำเดือนบอมายี่สิบมือแบบ
เออ
จนมีความรู้สึกว่า ดีในใจลึกๆแอบดีใจ
แต่ตรวจไปสองรอบก็คือบ่ขึ้นไหม ก็เลยบ่ได้แบบ
<laughs>
แต่แต่ก็งงอยู่ว่าแบบเอ๊ะมันเป็นอิหยังแต่แต่รู้สึกว่าเครียดแหละมันมันมีการ